ลักวีโก้ ท่อตันควันดำวิ่งไม่ได้เบิ้ลเด้ โว้พอ โดนจับแน่ ออกไปแบบนี้โดนจับแน่นอนครับ ท่อแคตตาไลติกวีโก้ครับตอนนี้ไปอยู่ในตู้ซะ ไอ้น้อง ตันนักใช่ไหมมึง เอาเจอกู มา สวนตูดทะลวงขี้ อุ้ยยัด เฮีย เอาปิดก่อนปิดก่อนนี่ อุ้ย อุ้ยเฮียตันจริง ปกติแคทมันไม่ตันนะแต่คันนี้ตันถึงขั้นพ่นอะไรไม่ออกเลยนะควันก็ไม่ดำด้วยแต่ก่อนหน้านี้ควันเคยดำแต่ว่าตอนนี้หัวฉีดมันตันควันมันเลยไม่ดำ ก็ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้อุทานสบถคำหยาบออกมาแต่มันตกใจจริงมันยิงดังลั่นมากๆก็เนี่ยครับตันจริงๆแต่เดี๋ยวไปเปลี่ยนหัวฉีดด้วยเดี๋ยวไปบอกลูกค้าก่อนลูกค้านั่งอยู่ในห้อง โก้นะครับอาการแคตตาไลติกตันรถวิ่งไม่ออกอืดๆอื้อๆตื้อๆ หัวฉีดไหลกลับประมาณนี้ครับกด ไหลกลับไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต่ว่าซีซี มานี้ครับ ซีซีค่อนข้างน้อยทุกหัว คันนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายถ้อยเสียมันนะถ้อยเสียมันนี่ ดังแพรดแบบพอเหยียบปุ๊บปลื้ดแล้วมันก็ดันออกปะเก็นลอดออกมาแปรดแปรดแปรดแบบโอ้โหลูกค้าบอกอาการสะดุด สะดุดอะไรวะผมขี่ยังขี่ไม่ได้เลยคือแค่ขี่ยังขี่ไม่ได้อะคือเราเป็นช่างเรารู้อาการนี้เครื่องพังแน่นอนถ้าเกิดว่าขี่ เรียกว่าดันทุลังขี่ไปนะก็ เดี๋ยวไปดูท่อก่อนล้างเนี่ยได้อยู่12เห็นน้องเขาบอกนะครับแล้วตอนนี้กำลังหมักอยู่แล้วเดี๋ยวไปอัดดูหลังล้างได้เท่าไหร่ แคตตาไลติกก็เริ่มตันกันแล้วนะครับ จริงไม่จริงก็ดูคลิปนี้เอาเอง สวัสดีครับพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK ตอนนี้ออกมาลองอยู่ในรถ Toyota Hilux Vigo ครับผมคันนี้รถมีอาการอย่างไรเดี๋ยวถามผู้ใช้รถนะครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
มาจากที่ไหนฮะ
มาจากห้วยขวางครับ
ห้วยขวาง
ใช่ครับ
มาสไกลเลยรถเป็นอะไรมาพี่
รถมีอาการกระตุกครับเครื่องเดินไม่เรียบ
ครับ
แล้วก็ควันดำปี
อ๋อควันดำปีมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยสายเข้าอีกคันนี้นะครับก็อาการ ที่เป็นมาตอนแรกเลยคือผม test รถไม่ได้เลยเพราะว่าพอเบิ้ลปุ๊บมันดังแซดแซดแซดคือดังเสียงรั่วออกปะเก็นท่อเนื่องจากท่อพี่ระวังเขาเรียก แคตตาไลติกมันตันนะครับตันจนแรงดันท่อเสียเนี่ยดันท่อไปข้างหลังแล้วก็สปริงแล้วก็หดตัว มีไอเสียแลบออกมาแป๊บๆนะครับแล้วก็หัวฉีดเคยซ่อมมาแล้วเคยเปลี่ยนมาแล้วมีอาการตันแล้วก็ไหลกลับเร็วก็ซ่อมหัวฉีดเปลี่ยนปลายล้างท่อแคตตาไลติกดูเวลามันออกครับมันออกไม่ธรรมดาออกเยอะมากเลยตอนนี้รถเป็นยังไงบ้างรถเป็นยังไงบ้างครับพี่
อืมเหมือนรถใหม่อ่ะ
แล้วรถใหม่
เออควันดำหายสนิท
ครับ
ครับ
และไอ้กระตุกกระตุกอะไรของพี่อะ
ไอ้กระตุกนี่ก็หายไปแล้ว
ครับตอนแรกดู
เยี่ยมมากเลย
เป็นกังวลมากเลยนะ
ครับ
ครับมีอะไรฝากเพื่อนๆไหมพี่
ก็ถ้าใครมีอาการเรื่องรถควันดำนะหาที่ซ่อมอะไรไม่ได้นะที่นี่นะทีเดียวที่เดียวจบชัวร์เลย
ขอบพระคุณครับ
ครับผม
ครับก็พี่เพื่อนๆที่สนใจนะครับเลี้ยวขวาครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาที่ Facebook Fanpage หัวฉีด BKK นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแอดมินก็ตอบเอง ตัดเองพิมพ์เองช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าทำรถเร็วมาก ก็ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ